โอ้ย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  เก่งมาก ๆ เลยนะคะ
เก่งมากเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเราสองคนนะครับก็อยู่ที่โรงเรียนวัดบัวหลวงจังหวัดปทุมธานีครับ
แล้ววันนี้นะคะเราก็มาพร้อมกับผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนาพิบูลจำกัดมหาชน บริษัทที่ส่งเสริมการทำความดีเพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยค่ะ ช่วงเด็กดีเพื่อชาติ
แต่ก่อนที่เราจะไปเจอยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราในวันนี้นะครับอ๋อมผมขอฟังเสียงดนตรีจากโรงเรียนวัดบัวหลวงจังหวัดปทุมธานีก่อนได้ไหมครับ
จะดีเหรอปาร์คเราต้องรีบไปทำงานนะ
โอ้ยดีเลยเชื่อปั๊กเถอะครับไม่ต้องรีบวันนี้อ้าวเด็กๆพร้อมไหม One two three four
โหบักเมื่อกี้สนุกมากเลยนะ
โหสนุกมากครับเซิร์ฟซะเหนื่อยเลย
ใช่แล้วค่ะและนี่นะคะ ในนี้เนี่ยมีน้องยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราด้วยนะ
จริงเหรอครับคนไหนนะครับอยากรู้จักจัง
น้องไตเติ้ลค่ะ ยกมือหน่อย
ดีครับ
โอ้คนนี้เหรอโอ้โหเมื่อกี้คือตีแบบมันมากๆเลยครับพี่อ๋อมอยากรู้จักน้องแล้วอ่ะพี่อ๋อมอยากรู้จักไหมครับ
อยากรู้จักค่ะ
ถ้าอยากรู้จักน้องแล้วไปทำความรู้จักน้องกันเลยดีกว่าครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเราแล้วค่ะ ให้น้องแนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณฐาพลรัตนทิติ ชื่อเล่นชื่อน้องไตเติ้ลอยู่ชั้นป ห้า อายุ สิบ ปีครับ
ถามเรื่องวงกลองยาวกันก่อนเลยนะคะ เห็นว่าวงกลองยาวของเราเนี่ยรับงานทั่วราชอาณาจักรเลยใช่ไหม
ส่วนมากเล่นให้โรงเรียนครับ แต่ว่ามีที่อื่นให้ไปเล่นแล้วก็ไปเล่นครับ หรือว่าถ้ามีที่ไหนสนใจก็ติดต่อทางโรงเรียนได้เลยครับ พร้อมรับงานครับ
โอ้โหเก่งมากเลยนะครับสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนแล้วก็หารายได้กับโรงเรียนด้วยน้องไตเติ้ลครับแล้วนอกจากเล่นกลองยาวแล้วมีความสามารถอะไรอีกบ้างครับ
เล่นดนตรีสากล เล่นกลองใหญ่ เล่นฟุตซอล ฟุตบอล ตะกร้อครับ
เล่นกีฬาได้หลายอย่างเลย แล้วเราชอบเล่นกีฬาอะไรมากที่สุดคะ
ฟุตซอลครับ
เพราะว่าอะไรคะ
มันสนุกครับ
ขอถามเรื่องผลการเรียนบ้างน้องไตเติ้ลได้เกรดอะไรเหรอครับ
สามจุดเจ็ดศูนย์ ครับ
กิจกรรมดีการเรียนเด่นแบบนี้น้องไตเติ้ลชอบเรียนวิชาอะไรเพราะอะไรคะ
วิทยาศาสตร์ครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าสนุกกับการทดลองและสนุกกับการสอนของคุณครูครับ
อยากรู้จังเลยนะครับน้องไตเติ้ลครับเป็นเด็กดีมีจิตอาสาอะไรบ้างครับ
เก็บขยะในโรงเรียนครับ แล้วก็ช่วยครูขายของในร้านสหกรณ์ และถ้ามีเวลาว่างก็จะไปกวาดลานวัดครับ
แล้วอยู่บ้านเราช่วยงานที่บ้านยังไงบ้าง
ซักผ้า ล้างจานครับ
โตขึ้นอยากจะเป็นอะไรเพราะอะไรครับ
เป็นนักฟุตซอลแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ครับ
น้องไตเติ้ลคะเรามาถามเรื่องของความดีความซื่อสัตย์กันบ้างค่ะน้องไตเติ้ลคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีและมีความซื่อสัตย์ยังไงบ้างคะ
ผมเคยเจอเงินตกและนำไปให้คุณครูครับ
และถ้าเราเป็นคนดีและมีความซื่อสัตย์จะดีกับตัวเรายังไงบ้างครับ
ผู้ใหญ่จะรักใคร่เราครับ
แล้วน้องไตเติ้ลคิดว่าถ้าทุกคนในประเทศของเราค่ะเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์ประเทศของเราจะเป็นแบบไหนคะ
จะน่าอยู่ขึ้นครับ
และอยากฝากอะไรถึงคนที่ไม่ดีและไม่มีความซื่อสัตย์บ้างครับ
อยากให้ทุกคนลองปรับปรุงตัวดูนะครับ โตขึ้นจะได้เป็นคนดีครับ
ก็ต้องขอขอบคุณน้องไตเติ้ลยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราด้วยนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆในวันนี้และมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทุกคนครับ
ทางรายการขอมอบผ้าคลุมยอดมนุษย์ตัวจิ๋วและประกาศนียบัตรให้กับน้องไตเติ้ลไปเลยค่ะ ขอเชิญชวนโรงเรียนที่เข้าร่วมรายการสหพัฒน์ให้น้องปี เก้า ยี่สิบหก โรงเรียน ร่วมสนุกประกวดร้องเพลงและแสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านบทเพลงความซื่อสัตย์เพื่อชิงรางวัล โรงเรียนไหนทำการแสดงโชว์ได้ยอดเยี่ยมและได้คะแนนจากคณะกรรมการมากที่สุด ห้า โรงเรียนจะได้รับรางวัลจากทางโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาติติดตามลุ้นโรงเรียนที่จะได้รับรางวัลกันในเพจ Facebook ซื่อสัตย์เพื่อชาติหลังออกอากาศทั้ง ยี่สิบหก โรงเรียนกันนะคะ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดชมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน นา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  ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดชมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย สามสี่ความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานของคนดี พวกเราเยาวชนไทยมาร่วมกันทำความดี ไปกับพี่ๆสหพัฒน์กันนะคะ
เร็ว ช้า หนัก เบาในการทำงาน ควรหมั่นพิจารณาอยู่เสมอว่า งานไหนทำก่อน งานไหนทำทีหลัง งานไหนต้องจริงจัง และงานไหนที่พอควร
โรงเรียนวัดบัวหลวงจังหวัดปทุมธานี มีคำขวัญคือ คุณภาพการศึกษา พัฒนาคุณธรรม นำประชาธิปไตยห่างไกลยาเสพติด แนวทางในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียนวัดบัวหลวง มีกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมของนักเรียนอยู่อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการท่องศีลห้า กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมการบำเพ็ญประโยชน์ และค่ายคุณธรรมสำหรับน้องไตเติ้ลมีความสามารถหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน ด้านกีฬา หรือด้านดนตรี และที่สำคัญน้องไตเติ้ลเป็นเด็กที่มีคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือกิจกรรมของโรงเรียนเสมอมา ถือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆ น้องๆ ในโรงเรียน
ช่วงเด็กดีรักชุมชน ปาคะชอบกินเห็ดไหมคะ
ครับ ชอบมากๆครับ จริงๆแล้วเห็ดมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เห็ดให้โปรตีนสูงพอๆกับเนื้อสัตว์เลย ที่สำคัญคือกินแล้วไม่อ้วน มีประโยชน์มากๆเลยครับผม
อ๋อมต้องลองกินบ้างแล้วแหละ และดีเลยนะ วันนี้เนี่ยเราจะได้เรียนรู้วิธีการเพาะเห็ดด้วย
วันนี้เราจะไปเพาะเห็ดกันเหรอครับ
ใช่แล้วพูดแล้วเนี่ยอ๋อมหิวรอเลย ทั้งเมนูเห็ดผัดน้ำมันหอย ต้มยำเห็ด เห็ดทอดกระเทียม เห็ดลวก แล้วก็เห็ดชุบแป
โอ้ถ้ากินเห็ด้เยอะขนาดนี้
ง
เธอบอกว่าไม่อ้วนก็คงไม่ได้แล้วล่ะครับ แต่ว่าเราไปเรียนรู้วิธีการเพาะเห็ดกันดีกว่าไหมครับ
ดีค่ะ
อ่ะก่อนก่อนที่จะอ้วนมากกว่านี้
อ่ะก็ได้ก็ได้
<laughs> ไปไป ไปไป
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณครูผู้นำกิจกรรมของเรากันแล้วค่ะ คุณครูอาร์ตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
คุณครูคะกิจกรรมของเราในวันนี้คือกิจกรรมอะไรคะ
การเพาะเห็ดของโรงเรียนวัดบัวหลวงค่ะ
อืมเห็ดที่ว่าในวันนี้คือเห็ด
นางฟ้าภูฐานค่ะ
ค่ะ เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะ แล้วทำไมถึงเลือกที่จะเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานล่ะคะ
เนื่องจากเห็ดนางฟ้าภูฐานมีการดูแลง่ายนะคะ เด็กๆสามารถดูแลได้ สามารถนำไปแปรรูปได้นะคะ เช่นนำไปจำหน่ายสด นำไปทอด นำไปยำ ประกอบอาหารได้หลายอย่าง เนื่องจากเห็ดนางฟ้าภูฐานมีโปรตีนสูง แล้วก็มีสารอาหารมีคุณค่าในตัวเห็ดเยอะมากเลยค่ะ
จำหน่ายสดนี่ทางโรงเรียนจำหน่ายยังไงคะ
อ่า กิโลละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ผ่านช่องทางนักเรียนและผู้ปกครองในโรงเรียนค่ะ
โอ้เอาเดี๋ยวเรามาถามวิธีการปลูกบ้างดีกว่า
เริ่มจาก
ครับ
นำขี้เลื่อยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ห้ากิโลกรัม หัวเชื้อ สองแก้วค่ะ อ่านำมาผสมกัน พอผสมกันแล้วเราจะทิ้งเอาไว้หนึ่งคืน
อืม
นะคะ พอทิ้งเอาไว้หนึ่งคืน เราก็จะมากรอกลงถุง กรอกลงถุงเสร็จเราอัดให้แน่น พออัดแน่นเสร็จแล้ว เราก็เอาสำลียัด ใส่คอขวดเอาสำลียัด แล้วก็ปิดฝาค่ะ พอปิดฝาแล้วนำไปนึ่ง การนึ่งเป็นการนึ่งฆ่าเชื้อนะคะ สองน้ำเดือดคือพอพอน้ำเดือดแรกแล้วเราปิดแก๊ส แล้วก็ติดแก๊สใหม่ ให้อีกเนื้อน้ำเดือดหนึ่ง
ทำวนไปเหรอครับ
ใช่ค่ะ สองน้ำเดือด
ของน้ำเดือด
อ่า แล้วเราก็จะทิ้งให้ก้อนเห็ดเย็น
ค่ะ
การทิ้งไว้ให้เย็นก็คือหนึ่งคืนค่ะ แล้วเช้ามาเราก็มากรอกเม็ดข้าวฟ่าง เราก็จะหยอดไปประมาณสิบเมล็ด เราก็จะรอประมาณเจ็ดวัน จากที่เป็นสีขี้เลื่อยแบบนี้ค่ะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้
ค่ะ
ก็คือเราก็จะทราบได้ว่าเห็ดเดินเต็มก้อนแล้ว เราก็จะแคะเม็ดข้าวฟ่าง แล้วก็เอาสำลีออก แล้วก็รดน้ำได้เลยค่ะ ประมาณ สามถึงห้า วันก็จะสามารถเก็บผลผลิตได้ค่ะ
วันนี้เราจะพาน้องๆไปปลูกเห็ดกันด้วยครับอ๋อมน้องๆครับน้องๆพร้อมที่จะไปปลูกเห็ดกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปปลูกเห็ดกันเลยครับกิจกรรมในครั้งนี้น้องๆคิดว่าได้อะไรไปบ้างครับ
ได้ความรู้ครับ แล้วก็ได้วิธีการปลูกเห็ดเผื่ออนาคตเราโตไปเราจะได้ใช้วิธีการปลูกเห็ดไปปลูกเห็ดขายครับ
ส่วนน้องล่ะครับ
เราเอาไปปลูกที่บ้านเอาไปประกอบอาหารที่บ้านกินได้ครับ
กิจกรรมดีๆในวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณครูและน้องๆที่มาช่วยกันปลูกเห็ดนางฟ้าภูฐานด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจกันมากๆทางรายการขอมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ให้กับเด็กดีโรงเรียนวัดบัวหลวงจังหวัดปทุมธานีเพื่อเป็นรางวัลแห่งความดีและความซื่อสัตย์ไปเลยค่ะ ช่วงเมนูเด็กดี
ถึงเวลาความอร่อยกับช่วงเมนูเด็กดีจากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนแล้วครับ
เมนูของเราวันนี้นะคะก็คือเมนูบะหมี่ซื่อสัตย์ผัดซีอิ๊วหมูค่ะตอนนี้นะคะวัตถุดิบของเราพร้อมแล้วค่ะมาลงมือทำอาหารกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะลวกเส้นบะหมี่ซื่อสัตย์ที่ไม่มีผงชูรสของเราลงไปในน้ำเดือดค่ะเราจะลวก สองถึงสาม นาทีนะคะก็จะได้เส้นที่เหนียวนุ่มน่ารับประทานค่ะ หลังจากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปใส่กระเทียมสับลงไปเจียวจนหอมใส่เนื้อหมูลงไปผัดให้สุก ใส่ผักคะน้าและแครอทลงไปผัด ใส่เส้นบะหมี่ซื่อสัตย์ลงไปผัดให้เข้ากัน ใส่ไข่ลงไปยีให้สุกแล้วผัดคลุกเคล้าจนเข้ากัน ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวสูตรโซเดียมต่ำซีอิ๊วดำน้ำมันหอยและน้ำตาลอ้อยผัดให้เข้ากัน ตักใส่จานเสิร์ฟรับประทานคู่กับปลากระป๋องซื่อสัตย์ชิ้นโตๆที่อุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและแคลเซียมสูง ได้แล้วนะคะเมนูบะหมี่ซื่อสัตย์ผัดซีอิ๊วหมูค่ะ
ไปเสิร์ฟความอร่อยให้กับน้องๆกันเลยครับ
น้องๆ คะเมนูบะหมี่ซื่อสัตย์ผัดซีอิ๊วหมูของเราวันนี้อร่อยไหมคะ
ความซื่อสัตย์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 
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน นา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  ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไต คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย
เมื่อจะแหงนมองฟ้าก็อย่าลืมว่าเท้าตัวเองสัมผัสดินอยู่คนเราต้องเตือนตนเองไม่ให้ลืมตัวอย่าทะนงว่าตนนั้นเลิศเลอไปกว่าคนอื่นจงคิดเสมอว่าในโลกนี้มีคนที่ดีกว่าเราอีกมาก
ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ ได้เวลาอบรมความรู้เรื่องขยะ เพื่อจัดการขยะให้สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชน เป็นพื้นที่ที่สะอาดน่าอยู่กันแล้ว น้องๆก็จะได้นำสาระน่ารู้เรื่องธนาคารขยะออมทรัพย์ และการคัดแยกขยะเพื่อเอาไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ ตอนนี้เราไปเรียนรู้เรื่องขยะพร้อมกับน้องๆกันเลยค่ะ
การคัดแยกขยะเนี่ยก็เป็นวิธีที่จะช่วยให้ขยะมันน้อยลง ทีนี้จะมีกิจกรรมหนึ่งที่จะช่วยให้ขยะน้อยลงเหมือนกัน แล้วก็จะนำไปสู่การคัดแยกขยะก็คือ ธนาคารขยะออมทรัพย์นั่นเอง เขาก็จะมีการซื้อขายรับขยะเข้ามา อาจจะออกมาเป็นรูปของเงินหรือรูปของแต้มก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ได้ควบคู่กันมาก็คือ เขาจะรู้ว่าขยะต่างๆเนี่ยมีปริมาณแค่ไหน ได้ทั้งเงินเนาะได้ทั้งคัดแยกขยะ แล้วก็ได้ข้อมูลของขยะในพื้นที่ของเราด้วย หลักการเนาะที่เราใช้ในการจัดการกับขยะที่เราแยกแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีอยู่ด้วยกัน สาม อย่าง หรือเราเรียกว่าหลักการ สาม อาร์ นั่นเองนะครับ ประกอบด้วย อาร์ แรกก็คือการ recycle อาร์ ที่สองคือการ reuse นะครับ แล้วก็ อาร์ สุดท้ายนะครับคือการ reduce หรือว่าการลดปริมาณขยะลง เราดื่มนมเสร็จแล้วเอากล่องไปทำอะไรครับ ปกติ ทิ้งใช่ไหมก่อนจะทิ้งเนาะเราสามารถที่จะนำมา reuse นะครับ หรือว่าเอามาใช้ใหม่ด้วยการที่เอาไปประดิษฐ์ บางที่ก็ประดิษฐ์เป็นหมวกเนาะประดิษฐ์เป็นกระเป๋า ประดิษฐ์เป็นอะไรก็ได้ กลายเป็นของที่เราเอามาใช้ได้ต่อเนาะก่อนที่เขาจะกลายเป็นขยะ หน้าตาเขาก็ยังเป็นกล่องนมเนาะเหมือนที่เรากินเลย แค่อาจจะถูกตัด ถูกล้างให้สะอาด ถูกตกแต่ง แล้วสิ่งนี้ล่ะที่โรงเรียนมีไหมอ่าขวดน้ำเนาะเราดื่มกันทุกวันใช่ไหมนะครับ ปกติเราเอาไปทำอะไรครับ ทิ้งใส่น้ำต่อ เออเนาะหรืออาจจะเอาไปขายเป็นขยะรีไซเคิลพวกนี้พอรีไซเคิลเสร็จแล้วนะครับ อาจจะกลับมาเป็นขวด หรืออาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่หน้าตามันเปลี่ยนไปเลยเนาะอย่างพวกเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋านะครับ สุดท้ายที่เราน่าจะเจอบ่อยๆก็คือเออแก้วน้ำหรือว่าหลอดพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งนะครับ พวกนี้วิธีจัดการก็คือเราก็ควรจะลดการใช้พวกมันลง แล้วก็ใช้ของอย่างอื่นทดแทนอย่างเช่น แก้วน้ำที่เป็นของเราเองเนาะใช้แล้วก็เอามาล้างใช้ซ้ำได้เรื่อยๆนะครับพวกเราเนี่ยชอบทานไอติมกันไหมครับอ่าอ่าวันนี้นะครับพี่มีไอเดียมาพาพวกเราไปประดิษฐ์นะครับ สิ่งหนึ่งจากไม้ไอติมกัน นั่นก็คือที่รองแก้วนะครับจากไม้ไอติมเหลือทิ้ง อยากรู้ไหมว่าสิ่งนี้ทำยังไง ถ้าอยากรู้นะครับ ขอเสียงเฮดังๆหน่อย
มาประดิษฐ์ของเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์ วันนี้เรามาทำที่รองแก้วจากไม้ไอศกรีมเหลือทิ้งกันค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีไม้ไอศกรีมเหลือทิ้ง กาว อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ วิธีการทำ นำไม้ไอศกรีมมาล้างให้สะอาด นำมาวางเรียงกัน ติดกาว และตกแต่งตามความชอบค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้ที่รองแก้วจากไม้ไอศกรีมเหลือทิ้งไว้ใช้งานแล้วค่ะ
เห็นน้องๆได้รับความรู้และความสนุกกันไปเยอะเลยนะครับ อยากจะถามพี่ปาบูในการอบรมในครั้งนี้น้องๆได้ประโยชน์อะไรกลับไปบ้างครับ
ครับสำหรับในวันนี้นะครับน้องๆก็ได้เรียนรู้นะครับการคัดแยกขยะออกเป็นสี่ประเภทนะครับการจัดการขยะด้วยหลักการ สาม อา แล้วก็การจัดทำธนาคารขยะออมทรัพย์นะครับวันนี้เราได้สอนให้น้องๆเนี่ยทำที่รองแก้วนะครับจากไม้ไอติมเหลือทิ้งนะครับก็หวังว่าขยะนะครับประเภทไม้ไอติมเนี่ยก็จะลดลงไปนะครับผม
วันนี้นะคะเราก็ได้มาช่วยปลูกฝังในเรื่องของการจัดการขยะที่ถูกต้องให้กับน้องๆค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่ปลาบูนะคะ ที่มาช่วยให้ความรู้กับน้องๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ โดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน อยากให้เด็กๆและคนในชุมชน ได้รับความรู้เรื่องของขยะ และการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี จึงขอมอบถังขยะและตาชั่งให้กับทางโรงเรียนไปเลยค่ะ เกมเติมคำปริศนาเด็กดี
เย้ ได้เวลาสนุกและเพลิดเพลินไปกับคำสุภาษิตที่สอดแทรกคุณธรรมและความซื่อสัตย์กันแล้วครับ
กับเกมเติมคำปริศนาเด็กดีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปฟังกติกากันเลยค่ะ แบ่งเด็กๆออกเป็นสองทีม ทีมละห้าคน ซึ่งมีบอร์ดคำถามเป็นภาพคำใบ้สุภาษิต ให้ผู้เล่นแต่ละทีมต่อแถววิ่งสลับกันเลือกรูปภาพ เพื่อนำไปเติมในช่องว่างให้ครบห้าคำ และต้องเป็นประโยคที่ถูกต้อง
เมื่อทุกคนทราบกติกากันเรียบร้อยแล้วเรามาเช็คความพร้อมกันดีกว่าครับสีแดงพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ มาเช็คความพร้อมฝั่งสีชมพูกันบ้างนะคะ ทีมสีชมพูพร้อมไหมคะ
ถ้าทั้งสองทีมพร้อมแล้วประจำที่ได้ครับ แล้วได้
ชมพูสู้สู้อะไรเอ่ยฝนพร่ำให้เป็นเข็ม
ฝนตกไม่ทั่วฟ้าถูกต้อง แตะมือกันด้วยนะ
เร็ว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 
งอมืองอเท้าถูกต้อง
เชือดไก่ให้ลิงดูเก่งมาก
ตัดหาง
เข็นครกขึ้นภูเขาถูกต้องค่ะ
ตัดหาง ปล่อยวัดถูกต้อง
มาเร็วมาเร็วขวานผ่าซากเก่งมากคำสุดท้าย
ไม่เอาถ่านถูกต้อง เรามาสรุปคำกันนะครับสีแดงได้ไปห้าคำเก่งมากเก่งมาก ส่วนสีชมพูได้ไปห้าคำเท่ากัน
น้องๆทั้งสองทีมเก่งกันมากๆเลยนะคะ น้องๆเก่งแบบนี้ค่ะ ทางรายการมอบผลิตภัณฑ์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนให้กับทั้งสองทีมไปเลยค่ะ
รับไปเลยครับ เก่งมากๆเก่งมากๆ ฝนตกไม่ทั่วฟ้า การให้หรือแจกจ่ายสิ่งของให้กับส่วนรวม แต่ได้รับกันไม่ทั่วถึงทุกคน
ฝนทั่งให้เป็นเข็ม การใช้ความพยายามอย่างเต็มความสามารถเพื่อให้งานนั้นสำเร็จ
งอมืองอเท้า คนขี้เกียจ เฝ้ารอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ไม่พยายามขวนขวายหางานทำ
เชือดไก่ให้ลิงดู ลงโทษคนหนึ่งเพื่อเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเกิดความเกรงกลัว ไม่กล้าขัดคำสั่ง หรือไม่กล้าทำความผิด
ตัดหางปล่อยวัด เป็นการตัดขาด ไม่สนใจ ไม่ยุ่งเกี่ยวใดๆทั้งสิ้น
เข็นครกขึ้นภูเขา การทำงานที่ยากลำบากเกินความสามารถของตน ต้องใช้ความอดทนและความพยายามอย่างมาก
ไม่เอาถ่าน คนที่มีนิสัยไม่เอาการเอางาน ไม่ได้เรื่องไม่ได้ความ ไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน
ขวานผ่าซาก ลักษณะการพูดจาตรงเกินไป โผงผางไม่เกรงใจใคร พูดไม่ดูกาลเทศะ ไม่ใส่ใจว่าคนฟังจะรู้สึกอย่างไร
สุกเอาเผากิน ทำอะไรแบบลวกๆชุยๆพอให้ผ่านไป ไม่มีความตั้งใจ ขาดความปราณีตโดยสิ้นเชิง
เขียนเสือให้วัวกลัว การทำอะไรบางอย่างเพื่อขู่ให้อีกฝ่ายเกรงกลัวหรือเกรงใจ และไม่ทำอะไรที่ไม่สมควรทำลงไปน้องๆ โรงเรียนวัดบัวหลวงจังหวัดปทุมธานีเป็นทั้งเด็กเก่งเด็กดีแบบนี้ก็ทำให้พวกเรามีความสุขมากๆค่ะ เราเลยอยากส่งต่อความสุขให้กับน้องๆ ด้วยการมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์เยลลี่ลิเชนและอุปกรณ์กีฬาจากเมลเทนซึ่งเป็นอุปกรณ์กีฬาที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลโลก ฟุตบอลยูโรปาลีกและกีฬาโอลิมปิก เพื่อให้น้องๆ ได้สนุกและมีความสุขกับการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง พร้อมถังขยะแยกประเภทให้กับน้องๆ ไปเลยค่ะ
และขอมอบเกียรติบัตรนี้เพื่อแสดงว่าโรงเรียนแห่งนี้ได้ส่งเสริมการปลูกฝังให้น้องๆเยาวชนไทยได้เห็นคุณค่าของการทำความดี มีความซื่อสัตย์เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยครับ
และโรงเรียนไหนนะคะที่มีน้องๆที่ทำความดีซื่อสัตย์แบบนี้ค่ะ ส่งเรื่องราวดีๆมาได้ที่ Facebook ซื่อสัตย์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ รายการสหพัฒน์ให้น้องตอนยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี เก้า พร้อมสนับสนุนเด็กดี มีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนได้ทำความดีกันต่อไปค่ะ
ในสัปดาห์หน้าสหพัฒน์ให้น้องจะไปมอบความสุขให้น้องๆในโรงเรียนไหน และจะไปเจอเด็กดีในเรื่องอะไร ติดตามชมกันให้ได้นะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เย้